สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับกับผมเอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับในคลิปนี้ มาฟังการฝึก เขย่าเสียง การเขย่าเสียงหรือว่าการออกเสียง เปล่งลมที่เป็นจังหวะจังหวะ ออกมานั้น จะช่วย ทำให้ เสียง ที่ออกมานั้น เกิดพลัง เกิดความคล่อง เกิดความไพเราะด้วย นะครับ ซึ่งเทคนิคอันนี้หรือว่าทักษะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นทักษะ ที่ ผู้ฝึกเรียกว่า ให้ว่าเป็นทักษะชั้นสูงก็ว่าได้ นะเป็นทักษะชั้นสูง นะ ในเบื้องต้นนั้นนะนะครับ ผมก็เคยเล่าในหลายๆคลิปนะว่าการที่จะทำให้ เราออกเสียง ไม่ว่าจะเป็นขับร้อง ร้องรำทำเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือฝึกสู่ขวัญเนี่ย การที่จะทำให้เกิดความไพเราะเพราะพริ้งใน บทสูตร มันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรนะ ถ้าเท้าความไปนิดหนึ่งนะ คลิปก่อนๆนะ ก็อาจจะได้พูดคุยในเรื่องของการ ฝึกออกเสียงให้มันถูกต้องนะคำไหนเป็นคำไหน นะออกเสียงอย่างไร อันนี้ต้องอาศัยการเรียนรู้ การดูการอ่าน นะเพราะบางทีเนี่ยคำ แต่ละคำในบทสูตรมีทั้งคำไทยบ้างคำลาวบ้าง คำดั้งเดิมโบราณบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นการออกเสียงควรจะออกเสียงอย่างไร บางทีเขียนเหมือนกันแต่ว่าพอไปอยู่ในแถวนั้นอยู่ในบริบทนั้นนะครับก็อาจจะออกเสียงอีกเป็นเสียงหนึ่งเพื่อให้มันสอดคล้องสัมผัสกับ คำต่อไป หรือว่าสัมผัสกับคำที่อยู่ข้างหน้ามาก่อนอะไรประมาณนี้ นะเพราะฉะนั้นต้องอาศัย การ เรียกว่าการสังเกต การสังเกต ไม่ว่าจะจากครูบาอาจารย์หรือจากบริบทผู้ที่เคยรู้เคย ท่องมาก่อนนะ หรือผู้ที่เป็นต้นแบบเขาออกเสียงยังไงตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องคอยเรียนรู้เพิ่มเติมเอา นะครับ นอกจากนั้นแล้วเมื่อออกเสียงถูกต้องตาม บริบทหรือว่าตาม สิ่งที่ควรจะเป็นนะในคำคำนั้นยังไม่พอ นะ จะต้องมาฝึก ให้มันถูกต้อง เวลา เปล่งเสียงออกไปเนี่ยคำไหนเป็นคำสั้นคำไหนเป็นคำเสียงสั้นเสียงยาว นะ ก็ต้องให้มันออกเสียงสั้นเสียงยาวให้มัน ตามนั้น เพราะ ถ้าหากว่าเราออกได้ถูกต้องเนี่ยมันทำให้การฟังเนี่ย มันชัดเจน ว่ามันเป็นคำนั้นแน่นอน นะหรือมีความหมายตัวนั้นแน่นอน คนฟังก็เกิดความ ชัดเจน แจ่มแจ้ง นะ แล้วที่สำคัญก็คือว่า ถ้าหากว่าเราออกเสียงแล้วมันตรงมันอะไรต่างๆเพราะเสียงของภาษาไทยมันมีเสียงสามัญเสียง เอกโทตีจัตวาเนี่ยมันมีเสียงวรรณยุกต์อยู่ นะครับ เหมือนกับเสียงดนตรี นะครับเอกโทตีจัตวามันมีเสียงเสียงสูงเสียงต่ำพูดง่ายๆมันมีเสียงสูงเสียงต่ำของเขาอยู่เสียงกลางๆก็มี นะเพราะฉะนั้นเสียงสูงเสียงต่ำเสียงกลาง นะหรือว่าลักษณะของเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงคำ เสียงสั้นเสียงยาว เหล่านี้ถ้าหากว่าเราฝึกจน จนเกิดความคล่องเกิดความเป็นธรรมชาติธรรมดาของการออกเสียงของเราแล้วจะกลายเป็นบุคคลที่มีความชัดเจนในการออกเสียง นะ เมื่อได้นำไปฝึกไปกล่าวแล้ว ก็จะกลายเป็นคนที่มี เสียงที่สื่อสารออกไปแล้วเกิดความชัดเจนถูกต้องอักขระ คำสั้นคำยาวเสียงสั้นเสียงยาวเอกโทตีจัตวาก็ถูกต้อง นะ เป็นอย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่เราต้องฝึกในพื้นฐานช่วงแรกๆนะ นอกจากนั้นแล้วเมื่อเราเข้าใจในความหมายของคำต่างๆแล้ว เมื่อนำเอาคำเหล่านั้น ไปสูตรนะหรือไปร้อง ไปเปล่งเสียง นะครับเราก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของทำนอง นะทำนองของถ้าเป็นร้องเพลง อ่าก็จะมีคีย์เพลงมีอะไรเพลงของเขาอยู่ นะมีโน้ตเพลง อ่ามีโน้ตดนตรี นักดนตรีเขาก็จะมีโน้ตดนตรี ในการที่จะเล่นตามเนื้อหาตามแต่ละท่อนแต่ละบรรทัดไปแต่ละห้องแต่ละห้องไป แต่ถ้าเป็นผู้ขับร้องก็จะต้องรู้ว่าคำนี้มันร้องยังไง อ่า ทำนองเป็นยังไงยังไงยังไงนะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึก ฟังทำนองให้ถูกต้อง นะ เพราะฉะนั้นเชื่อมโยงมายังการฝึก การเรียนรู้ ของการสูตรขวัญก็เช่นเดียวกัน นะครับ เราก็จะฟังต้นทำนองต้นฉบับของครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าท่านที่สนใจ อยากจะมาฝึกมาเรียนรู้การสู่ขวัญ ในทำนองสู่ขวัญออนไลน์หรือสู่ขวัญออนไลน์ของกระผมนี้ ก็ต้องมาฟังว่าผม สูตรยังไง น้ำเสียงเป็นยังไงก็คือทำนองเป็นยังไงนั่นเอง นะครับ ซึ่งผมก็ มีรูปแบบหรือว่ามีขั้นตอนของการฝึกตั้งแต่เริ่มต้นก็คือให้ฝึกตั้งนะโมก่อน นะ ตั้งนะโมแบบทำนองสู่ขวัญออนไลน์ อย่างเช่นที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา ตลอดนะครับ ก็หลายคลิปนะที่ฝึกตั้งนะโม นะบางทีเจอลูกศิษย์ลูกหามา มากราบมาขอขึ้นครูมาขอยกอ้อยอครู เจอกันเมื่อไหร่ก็ให้ตั้งนะโมให้ฟัง เทสทดสอบนะโมกันเลย ว่านะโมของท่าน นะครับไปถึงไหนแล้ว มีความถูกต้อง กับต้นฉบับมากน้อยขนาดไหน นะครับก็จะมาทดสอบกันมามาเช็คกันตรงนั้นมาประเมินกันตรงนั้น นะครับ นี่แหละก็คือขั้นตอนของการเรียนรู้ในเรื่องของทำนอง นะครับ เมื่อได้ฟังทำนองฝึกทำนองได้พอเข้าใจแล้วเนี่ย ต่อไปก็จะต้องฝึกของความ ลื่นไหล นะความลื่นไหลความต่อเนื่องของการออกเสียง นะครับว่า ในภาพรวมของบทสูตรขวัญหรือบทเชิญขวัญนั้น มันยังอยู่ในร่องในรอยของทำนอง สู่ขวัญออนไลน์หรือเปล่า นะครับ นั่นก็คือการทดสอบการประเมิน ถ้าอยู่ในร่องในรอยนะครับ โดยมีนะโมเนี่ยเป็นตัวนำร่องในทำนอง นะมีบทอัญเชิญขวัญก็มาถ้าอยู่ในร่องในรอย นะ อยู่ในทำนองนี้ได้ก็ถือว่าเป็นผู้ผ่าน ทำนองสู่ขวัญออนไลน์หรือว่าสู่ขวัญออนไลน์ นอกจากนั้นแล้วฝึกต่อไปพัฒนาต่อไปปรับปรุงต่อไป นะครับเอาบทสูตรบทบทสูตรใดบทสูตรหนึ่งเข้ามาอีก สามารถสูตรได้ ลื่นไหล นะครับไม่ติดไม่ขัดไม่ขัดหู นะครับมีความคล่องตัวพอสมควรอันนี้ ถ้าส่งคลิปแบบนี้ให้ฟังแล้วประเมินแล้ว ปรากฏว่าผ่านนี่ก็ เรียกว่าผ่านชั้นชั้นตรี นะผ่านชั้นตรี ถ้าเก่งกว่าชั้นตรี นะครับ จนสามารถเข้าถึงอารมณ์ได้ มีความอ่อนซอนหลาย มีความไพเราะเพราะพริ้งมากนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือเข้าถึงอารมณ์ เข้าถึงเนื้อหาสาระถ่ายทอดอารมณ์ได้ ผู้ฟังเกิดความชื่นชอบ แสดงว่าท่าน ผ่าน พราหมณ์ชั้นโทพราหมณ์สู่ขวัญชั้นโทนะครับนี่คือที่มาที่ไปของการฝึก เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงจุดนี้นะจะเห็นว่าพราหมณ์ที่จะผ่านชั้นโทได้เนี่ย ต้องเป็นบุคคลที่ มีศิลปะในการ สูตรขวัญพอสมควรในการออกเสียงพอสมควรเพราะฉะนั้นออกเสียงถูกต้อง คำสั้นคำยาวทำนองถูกต้อง ยังไม่พอ นะครับเราจะต้องพัฒนาว่าทำยังไงคนถึงจะอ่อนซอน คนจังสีสะออนฟังแล้วโอ้ยมันมวนขึ้นใจน้ำเด้ อ่อนซ่อนน้ำเด้เกิดอารมณ์ตามด้วย นะครับเพราะฉะนั้น จะมาถึงจุดนี้ได้นะครับต้องฝึกเรื่องของทักษะเป็นพิเศษ ทักษะชั้น เรียกว่าค่อยๆ advance ขึ้นมาเรื่อยพัฒนาสูงขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงเรื่องของการว่าเราจะทำยังไงถึงจะ เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการออกเสียงในการกล่าววาจาออกมานะครับเพราะฉะนั้น หลายคนหลายท่านที่ผ่านทำนองแล้วผ่านชั้นตรีแล้ว นะครับแต่ว่าพอจะ ส่งการบ้าน เพื่อที่จะให้ผ่านชั้นโท ไม่ไม่ง่ายเลย นะครับมันยาก นะครับ มันยากมากเพราะฉะนั้นคนที่จะมีความพร้อมในการผ่านชั้นโทเนี่ย แสดงว่าคุณต้องอย่างน้อยต้องมีประสบการณ์ในการฝึกฝน มากพอสมควร จนเกิดทักษะใหม่ นะจนเกิดทักษะใหม่จนเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดทักษะรู้ทักษะแล้วไม่พอจะต้องมีการฝึกจนเกิดความชำนาญจริงๆนะเมื่อเกิดความชำนาญเกิดเป็นความเป็นธรรมชาตินะเป็นเรียกว่าเปล่งออกมาจาก หัวจิตหัวใจของเราแล้วเนี่ยมันเปล่งออกมาด้วยด้วยสัญชาตญาณ นะจากหัวใจเลยถ้าแบบนี้เนี่ย มันถึงจะเรียกว่าพอที่จะ การันตีได้ว่าเราน่าจะผ่านชั้นโทได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ นะครับจะมา บอกกล่าวว่าเทคนิคอีกอันหนึ่งที่คุณจะต้อง ฝึกให้ได้ก็คือการเขย่าเสียง เขย่าเสียงให้เป็นจังหวะ เป็นจังหวะจากโคนเราเคยได้ยินคำว่าจังหวะจากโคนไหม เนี่ยเราเคยได้ยิน จังหวะจากโคน แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจว่าการที่จะทำให้เข้าถึงหรือว่าให้เป็นจังหวะจากโคนนั้นน่ะ มันจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรจะมีลักษณะอย่างไร ถ้าเอามาพูดถึงในบริบทของการออกเสียงหรือว่าการสูดควัน นะ ถ้าเป็นจังหวะ ของการไล่ลำนะของท่าทางการฟ้อนการลำก็แล้วแต่ นะ มันก็จะต้องมีการเรียกว่าการฟ้อนการเขย่า อ่า ให้ทางกายทางแขนทางขาเนี่ย มันจะต้องเขย่าให้เป็นจังหวะ ให้มันถูกกับเสียงกลอง อ่า ถ้าถูกกับเสียงกลองเสียงกลองเสียงกลองเขาตีออกมาเขย่าออกมาแบบไหนร่างกายสัดส่วนของเรามันร่ายมันลำไปถูกต้อง เป็นยังไงครับ คนฟัง ดูแล้วก็เกิดความ เรียกว่า เกิดความเพลิดเพลินเกิดความไม่ขัดหูไม่ขัดตา เช่นเดียวกันผู้ที่ลำ ถ้ามันลำถูกจังหวะไม่คล่อมจังหวะเนี่ย หรือแม้แต่มันจังหวะมันมันมันเป็นไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกการออกมือออกเท้าต่างๆมันถูกจังหวะมันไม่ขัดจังหวะมันไม่ขัดแรงโน้มถ่วง การร่ายรำทั้งหลาย มันก็พริ้ว มันก็เหมือนง่าย นะมันไม่ขัดหูขัดตา แต่ถ้าหากว่าจังหวะที่มันไม่พลิ้วไปตามแรง ไม่ว่าจะเป็นแรงที่เราออกไปเองหรือว่าแรงที่มัน อยู่กับโน้มถ่วงของโลกเนี่ยถ้ามันสอดคล้องกันได้อย่างลงตัวแล้วเนี่ย เราก็จะไม่เหนื่อย นะถามผู้ที่เป็นนางรำ นายรำทั้งหลายดูถ้าหากว่าเราฟ้อนนะหรือว่าย้อนเขาใส่เสียงกลองย้อนเขาถูกทำนอง ย้อนมันถูกกับไอ้ แห้งที่เขาออกไป มันก็จะทำให้เกิดความเพลิดเพลินเกิดความสบายสบายในการไล่การลำ เกิดความสวยงาม เช่นเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเรามามาพูดถึงบริบทของการออกเสียงเนี่ย นะในวันนี้พูดถึงการออกเสียงการสู่ขวัญนะ อ่าก็เช่นเดียวกัน เมื่อเมื่อเรามาฝึกการสู่ขวัญเราก็ต้องมี เรียกว่ามาฝึกขั้นสูงขึ้นไปคือการออกเสียง ให้มันเป็นจังหวะ เรียกว่าเขย่าเสียงออกมาให้มันเป็นจังหวะจากโคน ภาษาลาวหรือคนทางประเทศลาวเขาบอกว่าต้องทูเสียง ทูเสียงทูเสียงทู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 ออกมา ถ้าว่าทูเสียงนี่ถ้าหากว่าเราไป อ มองไปยังคนที่เป่าแคนนะ เราเรายกตัวอย่างคนที่เป่าแคน เป่าแคนนี่เขาเขาต้องทูเสียง ชัดเจนมาก นะลมที่เขาออกจากจากปากจากท้องของเขาเนี่ย นะครับมันจะเป็นการทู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 เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออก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 เข้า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 ออกออกสั้นสั้นยาวยาวสั้นสั้นยาวยาว เนี่ยการทูเสียงการเฮ็ดให้เสียงมันเป็นคลื่นเป็นคลื่น เสียงสั่นเสียงยาวเสียงขึ้นเสียงลงเสียงสูงเสียงต่ำเสียงเบาเสียงหนัก เสียงกระแทก มันจะต้องออกออกออกให้เป็นจังหวะจังหวะจังหวะ นะเพราะฉะนั้นเราเมื่อเข้าใจหลักการอย่างนี้แล้วนี่ก็คือว่า เราจะเปล่งยังไงที่มันเป็นจังหวะจังหวะตรงนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นก็เรามาฟังดู ตัวอย่างนะครับว่า ถ้าถ้าเปล่งแบบไหนก็เรียกว่าเป็นเปล่งแบบแบบ ให้จังหวะหรือว่าเป็นเปล่งแบบแบบย่อน ไขเยาเนี่ย ภาษานี่ก็ย่อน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  ไม่ใช่ย่อนเอาขาย่อนแต่ว่าเอาเสียงย่อนเอาล่มล่มเข้าย่อนนะ อุปมาอุปไมย ประมาณอย่างที่ว่านี้ อ่าอย่างเช่นว่า เออ อ่าเสียงแบบนี้เออก็คือเสียงธรรมดา นะครับเป็นการเปล่งออกมา อ่าหรือคำว่าอือ อ่างอืออ่างอืออ่าง นี่เป็นเสียงออกธรรมดา แต่พอเวลาเราจะ ฝึก นะครับเสียงให้มันออกมาเร็วขึ้นเร็วขึ้น นะครับออกให้เสียงมันต่อเนื่องแต่ว่าให้มันมาเป็นทีระยะทีระยะอ่าให้เป็นออกทีละเสียงทีละเสียงเนี่ยทีละคำทีละคำออกมานะครับมันจะต้องมีการ อ่าเหมือนกับบังคับเสียงออกมา เออ เออเออ เออ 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 เออเนี่ยเสียงเออเออเออ อันนั้นคือเราออกเสียงแบบช้าๆนะแต่ว่าให้มันต่อเนื่องออกมา แต่ถ้าหากว่า ออกเสียงให้มันเร็วกว่านั้นอีกต่อเนื่องแบบเร็วกว่านั้นอีกนี่ ความเรียกว่าการเขย่าเสียงเนี่ยมันเริ่มที่จะชัดเจนขึ้น เออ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  เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นการเขย่าเสียงเนี่ย ก็ยังเป็นเสียงลมหายใจเดียวอยู่เพียงแต่ว่ามันมีการเขย่าหรือว่าการ เปล่งออกมานี่มันมันต่อเนื่องกันเร็วมาก เออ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  เออเนี่ยคือการเขย่าเสียง แต่ถ้าถ้าไม่เขย่าเสียงก็เฮอ เฮอ ลมหายใจหนึ่งก็เปล่งออกมาทีหนึ่งนะกั้นหายใจอีกทีนึงก็เปล่งออกมาทีหนึ่ง เรียกว่าเป็นการเปล่งเสียงหรือว่าการออกเสียงแบบธรรมดาแต่ถ้าเขย่าเสียงก็คือว่ามันมันจะต้องมีการกระชั้นชิดกว่านั้นโดยที่ลมหายใจยังเป็นลมหายใจหรือ อ่า อ่าเรียกว่าใจเดียวอยู่แต่ว่ามีการเขย่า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 ออกมา ให้มันเกิด คลื่นเสียง หลาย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 คลื่นตามกันมา เออ นี่คือเขย่าเสียง และที่สำคัญพอ เราเขย่าเสียงไปเรื่อยๆเราเราเปล่งเสียงออกไปเรื่อยๆตอนเวลาที่จะ หมดลมหายใจ นะหรือเสียงของเราจะหมดเนี่ย เราจะต้องมีการเรียกว่าสลัด เสียงสะบัดเสียงออกไป ออกไปให้มันหมด ให้มันหมดให้มันหมดเสียงให้หมดลมหายใจ นะครับทูออกไปเงาๆแล้ว มันจะเกิดการเอาลมเข้าไปใหม่ได้อย่างเร็วขึ้น นะครับมันก็จะเป็นธรรมชาติเหมือนกับเชื่อมโยงประสานกันไป ไม่ ไม่ขาดไม่ขาดสาย นะตัวนี้ไป ออกไปแล้วตัวใหม่ก็จะมา มันเหมือนกับว่า มันพอดีพอดีกัน นะจังหวะความความช้าออกไปความช้าที่จะเข้ามาใหม่มันก็เหมือนกับไม่ ไม่ขาดตอน หรือไม่ไม่เกิดการลักลั่น อ่าไม่เกิดความ อะไรอ่ะ มันเหมือนกับมันสอดคล้องกันน่ะ นะถึงแม้ว่ามันจะค่อยๆเข้ามาก็จริงแต่ว่าความสอดคล้องที่เสียงก่อนหน้านี้เนี่ยมันสลับไป เดี๋ยวตัวใหม่มันก็จะเข้ามา อะไรประมาณนี้มันก็จะเกิดความ ฟังแล้วรู้สึกว่าราบรื่น มันราบรื่นมันต่อเนื่อง นะ อ่ะ นี่ก็คือมาเล่าให้ฟังเรื่องของการเขย่าเสียงว่าถ้าหากว่าเรามีการเขย่าเขย่าเขย่า ให้เสียงมันต่อเนื่องนุ่มนวลสุดท้ายเสียงจะหมดก็ต้องสลัดออกไปเพลงให้มันสุดเสียงแล้วก็เสียงใหม่เข้ามาพร้อมกับลมหายใจที่มันเข้ามาอย่างรวดเร็ว เนี่ยถ้าทำได้อย่างนี้เสียงเบาเสียงสั้นเสียงยาว นะครับฝึกการออกเสียงที่มันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ทำบ่อยๆจะเกิดความชำนาญ แล้วมันก็จะเกิดการใช้เสียงที่ ที่ไพเราะ ที่เหมาะเจาะ นะผสมกลมกลืนไปได้อย่างดีทั้งเสียงสั้นเสียงยาวเสียงวรรณยุกต์นะเสียงค่อยเสียงเบาเสียงหนัก นะมันจะกลมกลืนไปอย่างนั้น นะครับก็ลองฝึกดูอย่า อ่ามันมันต้องค่อยๆพิจารณาไตร่ตรองดู พิจารณาการออกเสียงของตนเอง นะในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์และแต่ละเดือนว่า มันก้าวหน้าหรือเปล่า นะครับมันมีพลังขึ้นไหม มันออกได้คล่องแคล่วไหมมันออกได้ไพเราะไหมนั่นคือคุณสมบัติที่ เรียกว่ามันมีการพัฒนาอย่างที่เล่าเล่ามาในคลิปก่อนหน้านั้น นะ และที่สำคัญวันนี้ก็คือว่ามา มาเฉลย มาเฉลยว่าผู้ที่เก่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือต้องฝึกของการ เขย่าเสียงนะ เขย่าเสียง ย้อนเสียง เอาเสียงมาย้อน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 เขย่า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  นะครับนี่คือให้เข้าใจตรงนี้ด้วย ว่าถ้าหากว่าเรา รู้จักวิธีเขย่าเสียงช่วย การเขย่านี่มันเหมือนกับเขย่าลมนะเราลมเข้าออกเข้าออกนี่แหละ นะครับนอกจากนั้นแล้วก็อาจจะมี สรีระทางร่างกายบ้างที่ช่วย เขย่า ซึ่งอาจจะเกิดจากการลมหายใจที่เราเข้าออกนี่แหละ นะครับเพื่อให้มันเกิดความไวเกิดมีพลังเกิด เรียกว่ามีพื้นที่ในการเก็บลมหรือในการที่จะสะบัดลมออกไปอะไรต่างๆก็อาศัยอวัยวะช่องท้อง ร่างกายสรีระช่วยด้วย นะครับ นี่แหละก็คือว่าจะต้องได้ยิน ลักษณะแบบนี้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจมากขึ้นอ้าว เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจเป็นรูปธรรมชัดเจนก็มาฝึก เรื่องของการตั้งนะโมในทำนองสู่ขวัญออนไลน์ อีกสักรอบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เห็นไหมครับ ผมเขย่าเสียง นะในการตั้งนะโมหลายแห่งด้วยกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเขย่าเสียงได้ดีความไพเราะมันก็เกิดขึ้น นะครับ เอาฟังอีกครั้งหนึ่ง นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เนี่ย เห็นไหมการเขย่าเสียงเขย่าเสียง มันมาช่วยเราได้นะ เอาละ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ไปฝึกเขย่า เขย่าเอาเขย่านะโมนี่แหละก่อน เมื่อฝึกเขย่านะโมได้คล่องแล้วนะจะไปเขย่าในบทสูตรไหนก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คิดว่าเหมาะสมกับเวลา นะครับท่านใดที่อยากจะเรียนสู่ขวัญ หรืออยากจะมีคู่มือสู่ขวัญหรือว่าอยากจะมีคู่มือบวงสรวง นะครับก็โทรเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง นะครับกระผมเอกราชบุญอาจรอรับสายอยู่นะครับ เราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ